คุณป้าคะ สวัสดีค่ะ
นี่เธอเองหรอกเหรอ ที่จะเข้ามาอยู่ใหม่กับฉัน
ใช่ค่ะ
แกแก นั่นมันคนใหม่ที่จะเข้ามาอยู่กับป้าเขาหรือเปล่า
ใช่แหละ
กี่คนแล้วเนี่ย ไม่มีใครอยู่กับป้าเขาได้เลยเนาะ
ก็หวังว่าคนนี้จะคงอยู่ได้มั้ง ไปดีกว่า
เนี่ยห้องของเธอ
ทำไมห้องเล็กจังเลยคะ
นี่ จะอยู่หรือไม่อยู่ ราคาถูกขนาดเนี้ย เธอจะเอาขนาดไหน ถ้าเธอไม่อยากอยู่แล้วก็ ยังมีคนรอเช่าต่อตั้งเยอะแยะนะ
อยู่ค่ะ
นี่ ใช้หม้อหุงข้าวของฉันอะ จ่ายมาร้อยหนึ่ง เธอใช้ของของฉันทุกชิ้นอะ ต้องจ่ายเงินนะยะ
นี่ป้าก็งกไปหรือเปล่าคะ
เอามานี่
ป้าคะ ทำไมน้ำไม่มาแล้วอะคะ
ฉันปิดเองแหละ สระผมแค่เนี้ย ทำไมต้องใช้น้ำเยอะขนาดนั้น
ก็ไหนเราคุยกันแล้วนี่คะว่าจะจ่ายค่าน้ำกันคนละครึ่ง
ก็จันทร์พุธศุกร์อ่ะฉันจะปิดน้ำส่วนอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เราก็ห่างกันไง
ป้านะป้า แล้วหนูจะสระผมยังไงล่ะเนี่ย
นี่ ใครใช้ให้เธอเปิดแอร์ ถ้ารู้ไหม ว่าค่าไฟมันแพงขนาดไหน
นี่ป้ามีสิทธิ์อะไรมาปิดแอร์ของหนูคะ และอากาศก็ร้อนขนาดนี้ใครจะทนไหว
ก็เรื่องของเธอสิ ถ้าเธออยากเปิดแอร์แล้วก็ จ่ายมาร้อยหนึ่ง
นี่ป้า คำก็เงินสองคำก็เงินจะอะไรกันนักกันหนากับเงินเนี่ย สมแล้วแหละที่ลูกแท้ๆของป้ายังไม่กลับมาดูป้าเลยใครจะทนอยู่กับป้าไหว ขืนป้าทำแบบเนี้ยนะหนูไม่อยู่ก็ได้บ้านหลังเนี้ยอยู่คนเดียวไปเลย
เห็นไหม ไม่มีใครอยู่กับป้านี้ได้เลย
อืมที่จริงก็สงสารป้าเขาเหมือนกันเนาะ ไม่มีใครอยู่กับแกสักคนเลยแม้แต่ลูกก็อยู่ต่างประเทศหมด
อืม ไปเถอะ
ไหนเธอบอกว่าจะไม่กลับมาอยู่แล้วไงล่ะ แล้วกลับมาทำไมอีก
เงินหนูก็จ่ายแล้วจะไม่อยู่ได้ยังไงล่ะ
ยี กลิ่นอะไรอะเหม็นไปทั่วบ้านหมดเลย
หอมจะตายป้า ลองชิมดูไหมคะ
เอาไปไกลๆเลยนะ
ลองชิมดูนะคะป้านะ
อี ไม่เอาอ่ะ
ลองชิมดู ชิมดูนะคะ
ไม่เอาเหม็น
ป้าคะ ป้าคะ ทำไมป้ามานอนอยู่ตรงนี้ล่ะคะ
อ๋อ ป้าทำกับข้าวเยอะไปหน่อยน่ะ ทิ้งไปก็เสียดาย
หนูไม่มีเงินจ่ายป้านะคะ
ป้าไม่คิดตังค์หรอก คราวหน้าคราวหลังอ่ะอย่ากลับดึกนะเป็นผู้หญิงมันอันตราย มานั่งกินข้าวกัน
ค่ะป้า
นี่ฝีมือป้า
ขอบคุณค่ะ
อร่อยนะ
หืม อร่อยมากเลยค่ะป้า ขอบคุณนะคะ
วันหลังอย่ากลับดึกนะ ป้าเป็นห่วง
ค่ะ เป็นไง เป็นไง
อี เอาหมาที่ไหนมาเลี้ยงเนี่ยสกปรกเดี๋ยวก็ขี้เดี๋ยวก็ฉี่ เอ้ย ดูสิเนี่ย
เป็นหมาจรจัดอะป้า หนูเห็นทิ้งไว้ข้างทาง หนูสงสารก็เลยเก็บมาเลี้ยง
ไม่เอาอ่ะฉันไม่ชอบ
ป้า หนูจ่ายเงินป้าก็ได้ แต่ถ้าหนูไม่อยู่อ่ะ หนูต้องรบกวนป้าช่วยหนูดูหน่อยนะ
ไม่เอาหรอก เธอเอามันมาเลี้ยงเธอก็ดูแลเองสิ ทำความสะอาดด้วยนะ เฮ้ย ปุยปุย ปุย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 กินข้าวเยอะเลยวันนี้ปุยปุย กันหรือเปล่าฮะ อืม
ป้าคะ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอหนูดา วันนี้ปุยปุยกินข้าวเยอะเลยนะ
หนูจะกลับบ้านนอกแล้วนะคะ
หนูจะกลับบ้านนอกเหรอ ป้าจะไม่ขอเงินอะไรหนูอีกเลยหนูอยากจะเปิดแอร์ หนูอยากจะกินน้ำพริกกะปิหรือว่าใช้ของของป้าได้ทุกชิ้นเลยป้าไม่คิดเงินหนูแล้ว เงินที่ป้าเก็บหนูมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะคืนให้หนูนะ
ป้าคะ เงินห้าพันนี้ ป้าเก็บไว้ซื้ออาหารให้ปุ้ยปุ้ยนะคะ ส่วนเงินก้อนนี้ เป็นค่าเช่าบ้าน แล้วก็ เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากหนู ขอบคุณป้านะคะ ที่ดูแลหนูมาเป็นอย่างดี หนูไปแล้วนะคะป้า
หนูดา เราคงไม่มีโอกาสเจอกันอีกแล้วล่ะ หนูกลับมา คงไม่เจอป้า
ป้า